กำนันพงษ์เพชร นี่คือนามบอกไว้ไผกะซาอิทธิพล บ่มีสนคนทุกยาสิมาหารเบา หลายปีมาอุลาเศร้าแต่ความหลังยังขมขื่น คิดไปเห็นภาคพื้นมันมาแค้นอยู่บ่เศร้า เดี๋ยวนี้คนสาวเบาลูกสาวพอก็คือกัน บักบุญทำลูกศัตรูแวเวียนสังหารกา มันอยากทำขายหน้าบิดาโตกะล่องเบิง เลือดกำนั่นขึ้นหน้าอย่ามาท่ากะสร้างตาม ลาตี
จ้าพี่กำนัน
อันนั้นเป็นจะได้ลูกสาวของเจ้าเดี๋ยวนี้นะฮะ
พี่กำนัน ใจเย็นๆก่อนเจ้าอย่าฝ่าวด่วนหุนหัน เมียได้ยินคือกันแต่บ่ท่านสนิทเชื่อ เมียว่าน่ะให้ไปถามลูกหลาสายใหม่เบิงสากร ลังเถื่อคนสาเวาอาจหาเรื่องให้เสียมเสียซื้อก็ได้ดอก เมียว่าน่ะคนสาคนลือก็อย่าฝ่าวไปเสียเขาหลาย ฟังจากปากลูกสาวว่าก่อนมันจะเป็นจังใดนะนะ
จังสั้นละเจ้านั่น